สวัสดีค่ะ คุณยาย คุณยายอยู่บ้านไหนจ้า
บันดาลชโยจ้า
บรรดาชัยโยคุณยายมาขายมันเนาะจ้า
จ้า
คุณยายอายุเท่าไหร่ก็จ้า
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าบังดูเพื่อนๆคุณยายมาขายมันอายุเจ็ดสิบเก้าค่ะ เที่ยวมาเสมอเสมอเมื่อละสามเที่ยวกับคุณตาคุณตาอายุแปดสิบเนาะค่ะ มาขายมัน แข็งแรงมาคุณอันคุณยายคุณยายแข็งแรงบ่
แข็งแรงแน่อยู่
แข็งแรงแม่นบ่จ้าเออแข็งแรงกินข้าวกับหยังคุณยาย
กินข้าวกับลวกผักกำแก้วมื้อเช้านี่ป่นปลา
กินข้าวกับลวกผักตำแก้วมื้อเช้านี่ก็ป่นปลา
จ้า
แข็งแรงกันบ่จังได้อายุยืนยาว
จ้า
อย่างอื่นกินหยังยายคุณยายมากินผัดกินทอดบ่
บ่บ่กินจักเที่ย
บ่คุณยายกินอาหารเสริมบ่จ้า
บ่บ่กิน
มีมีคนเคยเอาอาหารเสริมมาขายให้คุณยายบ่
บ่
บ่มาขายก็บ่ซื้อแม่นบ่จ้า
บ่บ่ซื้อบ่กิน
บ่ซื้ออาอาหารมักนั่นแม่นหยังจ้า
ป่นปลาลวกผักแล้ว
โอ้อาหารมักคือป่นปลากับลวกผักเนาะจ้าเห็นบ่คุณยายเพิ่นกินอาหารป่นปลากับลวกผัก
จ้า
มีลูกจักคนค่ะ คุณยาย
สี่คน
มีลูกสี่คนค่ะอ้าวลูกๆไปไสคือบ่เห็นมาขุดมันซอยจ้า
เขาก็ไปอยู่ไผผู้มันเนาะ
อ๋อไปอยู่ไผอยู่มันเหลือคุณตากับคุณยายอยู่นำกันสองคนแม่นบ่จ้า
กับหลาน
มาขายมันเนาะค่ะเนาะ
กับหลานผู้หนึ่งน้อยๆ
โอ้กับหลานผู้หนึงน้อยๆตอนนี้อยู่กันสามสามชีวิตกับคุณตาคุณยายเนาะค่ะ มาขายมันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
โอ้ คุณตามาขายมันแห้งบ่จ้า แห้งดีบ่จ้า
ไป
ฮะ
ทิมไม่
เอาเอามาแตะใสคือเอามาหลายแท้จ้าเนี่ย
คือว่าอันเอาหมดแล้วคือว่าไถเหรียญมันเอา
อ๋อไทยเลนมาเลยขึ้นมาเสียดายกันเลยเก็บเอาแม่นว่าค่ะ อันนี้เขาเจ้าเอิญมันหยังเนี่ย มันขี้ไถ <laughs> มันขี้ไถแห้งดีบ่ตาแห้งดีบ่ค่ะ ใส่รถพ่วงมาเลย เอาเทรถเนี่ยนะคะ ใส่รถพ่วงมาเลย อันนี้ก็รถพ่วงนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็รถพ่วงนะคะ <laughs> อันยกเลยน้องนิดอึบอึบเลยจ้าโสดได้อนะคะพี่น้องน้องนิดเนี่ยผู้ใดสนใจ <laughs> เอาพ่อใหญ่ก็เฮ็ดเป็นคอลอยแกเลียดีแท้ ค่ะแหงดีอยู่ดอกเออ เออ คุณตามาขายมันอยู่บ้านใดค่ะคุณตา ขายมันแห้ง ฮะ ขายขายขายมันมันอีเหรียญว่าปีนี้มันแห้งเป็นราคาได้จ้าเอ้ารถมาขายมันล่ะค่ะนั่น นี่ปันมันล่ะพี่น้องเดี๋ยวกันเด้อจ้าอันนี้ก็รถมาขายมันแห้งจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้ก็รถมาขายมันแห้งคือกันนะคะ คนรถรถมาขายมันสด แห้งดีป่ะจ้า ตากจักแดดตากจักแดดเอา บ่ตะปีก้อนบ่ โอ้สุดยอดมันเป็นแป้งดีมันมันมาลงน้ำหนักดอก คือกันเบิดแม่นบ่จ้ะ อันมันนั่นมันมันเป็นแป้งดีปีนี้มันบ่ลงน้ำหนักดอกมันมันมันเสียนเนี่ยเฮ็ดแห้งๆโลดจ้ะ อันอันนี้ก็รถพ่วงมาขายมันนะคะเพื่อนๆขายมันแห้ง ปีนี้มันแห้งเป็นราคาพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดมันแห้งหลายหลายเนาะค่ะ รถพ่วง <laughs> มันแห้งเป็นราคาเขาเจ้าสิเฮ็ดมันแห้งมากนะจ๊ะ แดดดี แดดดีปีนี้ค่ะแดดดี อ๋อ แดดดีมันแห้งกับขาวดีค่ะเพื่อนๆปีนี้นะคะแดดดี อันนี้เครื่องฝานนะคะเพื่อนๆเครื่องฝาน เครื่องฝานกับท่านสมัยขึ้นเนาะค่ะเครื่องฝานกับท่านสมัยขึ้น ตะกี้สิมุนๆแอบๆเนาะค่ะ อันนี้มือฟันค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้มือฟันโป๊กๆเลยนะคะเนี่ย อันนี้คือมันแห้งนะคะ สวยค่ะสวย นี่เพื่อนๆอันนี้แรงงานมือด้วยค่ะนี่ handmade handmade ค่ะ <laughs> อันนี้คือฟันมันแห้งตากแดด ค่ะ ปีนี้แดดดีค่ะมันงามราคา ห้าบาทกว่าค่ะเกือบหกบาทเขาเจ้าก็เลยเฮ็ดมันแห้งหลายนะคะแต่พวกบางคนก็เฮ็ดว่าแห้งมากปานใดนะคะ เขาซื้อให้ก็มาพึ่งสักวันค่ะอันนี้คือเฮ็ดว่าแห้งปานใดเฝ้าเอามาขายเนาะค่ะ นี่ก็ได้พึ่ง เพื่อน นี่ค่ะใส่รถสมรถรถไถรถไถพ่วงสมเนกา ใส่งานได้หลายอย่างนะคะ ของคูโบต้า ค่ะ มีผานดันนา มีผานดันนา <laughs> แล้วก็ต่อพ่วงค่ะ ต่อพ่วงมาขายพร้อมนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่คือต่อพ่วง สลี ถ้าเดินพ่วงสลีนะคะ ก็ ทุนแรงงานไปหลายเติบนะคะแท่นแท่นรถบรรทุกได้ค่ะ เอากับมาต่อมันก็สิมีข้อต่อนะคะนี่ คือพ่วงสลีค่ะ ก็พ่วง แล้วก็มาต่อเป็นเฮือนรถ แก้กันมาขายสินค้าการเกษตรได้เนาะค่ะเพื่อนๆ ชีวิตแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องชีวิตแบบ พอเพียงจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆผู้ใดบ่ได้ปลูกมันไว้ค่ะพอดีเจอเหตุการณ์ โลกเนาะค่ะ ก็ บ่ได้มาขุดมันแล้วผู้ใดเพิ่นมีมันเพิ่นก็อยู่ได้สบายจักหน่อยเนาะค่ะ มีมันขุด ค่ะก็พอได้เงินใช้จ่ายใน ครัวเรือนในชีวิตประจำวันจักหน่อยเนาะค่ะ ดีก็บ่ได้ปลูกไว้อยู่ได้เนาะ ปลูกมันนี่ดีกว่าบ่ได้ปลูกอยู่ได้เนาะ ดีกว่า ดีกว่าบ่ได้ปลูกไว้อยู่จ้า ถ้าถ้าบ่มีมันเนี่ย ไปเฮ็ดงานโรงงานช่วงนี้โรงงานปิดนี่ก็แย่จักหน่อยแม่นบ่ <laughs> ค่ะ โควิดก็พอได้มาอยู่บ้านอยู่เฮือนค่ะ อ้อยปีนี้ก็ราคาดีเด้อค่ะ มันสำปะหลังแห้งก็ราคา ราคาดีค่ะเพื่อนๆปีนี้นะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะ ชีวิตประจำวันยายพรก็อยู่กับร้านมันแนวนี้แหละจ้ะ ชาวบ้านก็ได้มาขายได้เงินไปใช้เนาะค่ะ เมื่อแล้วจ้าพี่น้องเมื่อแล้วแรงงาน แรงงานฟรีว่าสั่นจ้าสิคุ้มบ่ขึ้นรถขึ้นรถซื้อหยังจ้าซื้อหยัง ซื้อหยังจ้า
สมชายประยูรเพชร
มื้อนี้มื้อนี้แบกได้จักเข่ง มื้อนี้แบกได้จักเข่ง
สุรชัยประยูรเพชร
สุรชัยประยุทธ์เพชร เต็มยศขนาดพอดีซื้อหยังสั่นชื่ออะไรคะ แต่กี่สิรออยู่ได้เล่าเนี่ย เอาขึ้นรถขึ้นรถสิขึ้นสินั่งมังไหนเนี่ย ระวังตกนะมาขึ้นแม่ มาขึ้นรถแม่จ้านี่เจ้าสิตกป้องนี่เนี่ย เอาสิขึ้นบางไดล่ะค่ะเอาเอามาให้ขี่น้ำบ่มาให้เมื่อน้ำบ่ อันตรายเด้อเนี่ย <laughs> ลูกน้องมาขูดบ้านบางดูล่ะพี่น้องรถกับพ่อเพียงเนี่ยบางแนวแอมพี่น้องเอาไม่ยุค่าแอม <laughs> อ่านั่งดีๆนั่งดีๆไปแล้วไปแล้ว <laughs> ตระกูลประยุทธ์เพชรเบิดเลยมาสั่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพรในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ